ครูแปลว่าหนัก ผู้เหนื่อยหนักหรือก็คือครู สอนเด็กให้มีความรู้ ปลูกฝังหนูหนู ให้เป็นคนดี เปรียบเหมือนเรือจ้างส่งคนขึ้นฝั่งชั่วนาตาปี ครูเป็นแม่แบบที่ดี เบ้าล้อมชีวิตของเยาวชน แม่พิมพ์ของชาติสอนศิลปศาสตร์ให้ความช่ำชอง เป็นพ่อแม่คนที่สองปลูกฝังพื้นฐานของการเป็นคน เป็นแสงประทีปส่องทางให้แก่พ้องเยาวชน เรือจ้างลำบากลำบน ร้อยคนพันคนจนแทบทุกราย ฐานะจนยากไม่ปริปรากให้สิทธิ์รำคาญ ก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อสืบสานสังคมไทยๆเมื่อศิษย์ได้ดี ครูนี้สุดแสนภูมิใจ ครูต้อยต่ำก็ไม่เป็นไร ขอแค่เด็กไทยก้าวเดินถูกทาง คบเพลิงของชาติคอยส่องสาดแสงทองแสงธรรม เสริมส่งเด็กตาดำดำให้รู้วิชาปรัชญาหลายอย่าง ครูมีแต่ให้ พระคุณสูงใหญ่เหนือยอดยุงยาง เมื่อศิษย์ได้ดีมีทาง อย่าลืมนึกถึง เรือจ้างลำเดิม
ล้านใจล้านคนเหตุผลครูไทย เสียงนี้คือกำลังใจ ฝากไปให้ครูสู้ทน แม่พิมพ์แม่แบบ กินแกลบไม่เป็นสักคน จะกินเกลือเพื่อเยาวชน แม้นจนแล้วตาย ครูไทยก็ยอม